สวัสดีครับมื้อนี้ยามเช้าๆนะครับผม ตีห้า จะหกโมงแล้ว ผมจะพามายามจั่นนะครับผม มาเบิ่งว่าจะได้บ่นะครับผม ครั้งแรกของปีนะครับ คันฝน บ่ตกนะครับผมมัน ก็บ่รู้ว่าจะถูกบ่แต่ว่าก็ลองเบิ่งครับพี่น้อง หลังแรกนะครับบ่ถูกครับ นี่นะครับ ไปอีกหลังหนึ่งเลยครับ อีกหนองหนึ่งครับ เปิดสปริงเกอร์หดมันแล้วแล้วเราก็ มายามจั่นนะครับ คือบ่หมุนเนาะสปริงเกอร์ มาลุ้นกันครับว่าหลังนี้จะถูกบ่ เบิ่งทรงแล้วบ่เป็นตาถูกปานใดครับ อ้าวเรียบร้อยครับพี่น้อง เข้าครับพี่น้อง โอ้ เป็นปลาเขาหรือมันลั่นเองครับ นี่นะครับ โอ้ผมว่าน่าจะปลาแหละครับเพราะว่า เบิ่งจากห้อยน้ำแล้ว ก็บ่เห็นเนาะ นี่ครับ โอ้ย อ่ะ หมานหมานเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาขึ้นมาให้เบิ่งนะครับ นี่นะครับ มันลั่นแล้ว เดี๋ยวผมเอากล้องไปตั้งแป๊บหนึ่งนะครับผม ผมขอฝากกดติดตามนำด้วยครับ ใส่ นี่กระหมานเลย เดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งกล้องไว้ต้นไม้เลยเด้อครับ นี่ โอ้โห ไม่บวมครับพี่น้อง อ้าว เป็นปลาดุกเด้อครับพี่น้อง เป็นปลาดุก ด้านใน แต่ว่าเขาตัวเดียวเด้อครับ เขาตัวเดียว สงสัยตัวนี้มันจะเข้าไปก่อน ตัวหนึ่งเขานำบ่ทันนะครับ ปกติถ้าเป็นปลาดุกมันจะเข้าเป็นคู่นะครับเดี๋ยวผมเทออกมาให้เบิ่ง แต้มเดียวครับ กับบ่เป็นหยังครับหมานอยู่ครับผม นี่นะครับปลาดุกหน้าอุ้ย เหลืองๆใส่งามๆเลยครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต นี่นะครับ ปลาดุกนา ตัวเหลืองๆ ใส่งามๆนะครับผม จันหมานครับ นี่นะครับผม จังไดกะ ฝากกดติดตามนำนะครับผม คนติดตาม ถึง สองพัน คนนะครับผม แจกจันหนึ่งหลังนะครับ เดี๋ยว ถ้าครบแล้วเดี๋ยวผมจะมาแจ้งอีกทีนะครับผม ช่วงนี้ผมก็จะทำคลิป หลายๆอย่างนะครับผม มันจะเป็นใส่จันถ่ายคลิปมันสำปะหลังนะครับ หรือ เอฟ ซี หรือว่าพี่ๆเพื่อนๆอยากดูอะไรก็ สามารถ ถามได้นะครับผม หรือจะชมอยากชมบานประตูหน้าต่างนะครับ ของช่องเราก็มีนะครับ เพราะว่าเป็นโรงงานทำบานประตูนะครับ อยู่ภาคอีสานนะครับผม อยู่จังหวัดอำนาจเจริญเลยนะครับ นี่นะครับผม ปลาดุกไซส์งามๆตัวเหลืองๆเลย สำหรับคลิปนี้ผมก็ ขอตัวลาไปก่อนครับ ช่อง เกษตรทดลอง Channel นะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ